ในที่สุดก็ได้กินจ้า บอกแล้ว FC เราน่ารัก ขอให้บอกเหอะ ขอให้เอ่ยเหอะ ขอให้พูดเหอะ ได้กินหมดแหละ <laughs> ยกเว้นเดือนกับดาวอ่ะ เออ น่ารัก วิถีคนดังพี่ป๊อป เอ็นดู หนังควายจี่ค่ะ เออ แล้วโรงแรมเขาไม่ว่าเหรอทุกคน เนาะ อ๋อ หรือว่าเขาเหมาโรงแรมอยู่แล้ว มันก็เลยไม่รบกวนแขกอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยไม่ซีเรียส น่าจะเป็นอย่างนั้น บุ๋มคิดว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขาอาจจะไม่ซีเรียส เพราะว่าเขาจะให้ส่วนตัวอยู่แล้วผู้จัดอ่ะ เขาจะต้องให้น้องเป็นส่วนตัวมากๆ เขากลัว FC เข้าไปอะไรแบบนี้ไง เข้าไปวุ่นวาย เข้าไปดูมองน้องแอบถ่ายรูปน้องอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ คงไม่มาม่าปลากระป๋องนะ เอ็นดู ได้กินจ้ะพ่อคุณ หนังควายจี่ ลูกอีสานของแท้ ต้องได้กินน่ะ สุดจัดจริงๆ FC ก็น่ารัก น่ารัก หาให้จนได้
ตั้งแต่จุดไฟเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คุณโดน คุณป๊อป
คุณป๊อป ในอันนี้คือคนทำนะคะ อันนี้คือกำลังใจ
แต่เราต้องมีที่คีบถ่านนะพี่
เอาเรามีตะเกียบไหม
ไม่
อ๋อ เดี๋ยวกำลังมากำลังมา อ่ะคุณดนเปิดให้บางคนไม่เคยเห็น
นี่ครับเราไม่เคยเห็น
เปิดพ่อผม
เขาไม่คีบนะก็เคยเห็นจริงเหรอ
พี่คือเห็นครั้งแรกอะ
ก็หนังควายเนี่ย แต่เขาจะมัดเอา
ดูเลยนะ
ทำไมมันหนาจังเลย
แต่ว่าจะมันเหม็นนะ
มันหนาเนาะ
หนาดิหนังควายเนาะ ที่เห็นไหม
บางระจัน
หนังวัวหนังควายมันหนานะเนี่ย อันนี้จะเป็น
มันไม่เหนียวเหรอพี่
เหนียว
มีขนด้วยนะทุกคน
มีขนด้วย แต่ว่าเราอันเนี้ยมันก็จะออกหมดแล้ว เราก็จะแล้วเอาเราย่างให้มันไหม้จนดำเลยแล้วเราก็มาทุบทุบทุบแล้วก็ขัดออกขัดออก
อันนี้
ระวังเด้อ
คุณโดนมันโดนควันหรือเปล่า มันจะเข้าตาเด้อ
โอ้ย
นุกย้าย แล้วเดี๋ยวตาขยับอีก
เสียตาได้ดิอยากกินอะไรนี่
ไปซื้อสร้างร้านกิน
มันกินไม่ได้ มันยังกินไม่ได้ มันต้องไอ้นี่
กินได้แล้ว
จริงไหม
สำหรับคนชอบ
เดี๋ยวอ่ะถ้าโดนจะชิมให้ดูก่อน
พี่ชิมก่อน
ไม่ก็พี่บอกว่าพี่เคยกินนะ
มันเป็นคนแซ่บเลย
แต่ระวังนะ พอเรากินหนังควายเสร็จแล้ว
เหม็นก็ยัง
อย่า มาหนู
ยาก็รู้มือเราแล้ว
พอจะมีที่คีบด้วยไหมคะ
พี่นุ๊ก
ไม่
ลองดมลองดม
ไม่
เปียกวะ
จะดมไม่ได้กันทั้งสูงจะดม
ทานเปียกวะ
ไปกินก็ยังไง
เอ๊ะเลยเอ๊ะ
ยายายาย
ทานเปียกวะ
ถ่านมันชื้นอ่ะวิจารณ์ไม่ใช่พี่ไรอยู่อ่ะ
หอมมากเลยครับ
โมเมนต์ต้องทุกคน
อันนี้เคยทานมาก่อนไหมคะ หนังควาย
เห็นปะ
โอ๊ตเคยทานมาก่อนไหม
มันมีขน
มันมีขนนะครับ เออเนี่ยเป็นปล่อยไปเลย
แต่ว่าเราต้องทำให้มันสุกก่อนแล้วเราก็ขูดออก
มันไม่มีไฟอ่ะ
แล้วอยู่ดีนะ
โต๊ะล่ะ
โอเค
คุณดน
ควายผมครับ
ถ้าวันนี้ทุกคนเห็นพระดนขยิบตาก็เขาทำตัวเองนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เขานั่งให้ควันเข้าตา
แต่เก่งอยู่ผมเก่งเนี้ยย่างทนพันได้ขนาดนี้
ไม่ได้อ่ะ ต้องอย่างนี้ค่ะสองสัตว์ขึ้นมา
เดี๋ยวหยิบข้าวหน่อย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วโฟมกูหายไปไหนครึ่งหนึ่งวะ
เอาข้าวไปทำอะไร
ไม่เอาทองโฟมมันนั้นนะเอามา
ดี
ทำก่อนอย่าเพิ่งกิน
ดูในนู่น
อย่าเพิ่งกินเขาทำอะไรกันอยู่กินยังไง
ไอ้ปอบเราไม่อ่อย
เบื่อพี่ออกแบบเริ่มเบื่อแล้ว
คุณคำจันบอกว่าต้องเผาให้ดำแล้วขูดแล้วทุบ
เขาทำกันอย่ามานั่งกินข้าว
น้องๆลิสแบนบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ในวงก็
หนังควายดิครับ
ก็ต้องได้ลอง
หนังควายแล้วตอนแรกพากินหนังหมู
แรกแรกแรกๆพาเข้าพัฒทานปะ
เราจะพาดิ
ตอนนี้เริ่ม อันนี้คือซ้อมก่อนไปบุรีรัมย์
ซ้อมปอเอ้ยบุรีรัมย์ของแท้เด้อ
ทำไมไม่เอาไปทำเป็นต้มยำหรือต้มแซ่บแบบเหมือนต้มเอ็นอะ
ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าอร่อยที่สุดละเนี่ย
เออพี่ดีใจที่เห็นคุณนนท์ได้กินอย่างที่คุณนนท์ต้องการอะนะ
ยินดี
ฝั่งเราเมื่อคืนนะว่าต้องกินหนังควาย
ไม่ตอนขี่รถมา
เปิดดูไปถ่ายดีกว่า
หมายถึงว่าบังเอิญเปิดแล้วก็อยากกินเลยอย่างเงี้ยเหรอ
กินกับพี่ป๊อปมานานแล้ว
ไอเห็น
นานแล้ว
ไอเห็นแล้วคลิปแบบบอลเลย
มันมีสองเมนูที่อยากกินที่คุณบอกไปอะว่าในบ้านเสร็จอะทำให้กินหน่อยนะหนึ่งก็คือซุปหางวัว
เอาเพชรไหลเหรอ
อืม
เขียนหัก
พี่เคยเห็นหางวัวไหมหางวัว
เคยเห็น
เอาหางวัวมาหั่นแล้วซุปแบบเปื่อยๆอะ
อันนั้นเคยเห็น
อร่อยมาก แล้วก็อันนี้ก็คือ
อ๋อทานข้าวเลยค่ะ
ให้แก
ทุกคนทานข้าวให้กำลังใจบอส
ให้มันใจนุก
ให้กำลังใจคุณนนท์ครับ
คุณบอส
คนคนหนึ่งอยากกินหนังควาย แล้วทุกคน
กินด้วย
ไม่แล้วทุกคนแบบว่าปกติต้องทานข้าวในห้องแอร์เย็นๆอย่างนี้ทุกคนต้องออกมานั่ง เอาดอดูบรรยากาศ อันนี้ทุกคนก็ต้องมานั่งให้กำลังใจครับ
ไอ้ยาแล้วยำไม่ได้พี่ยากินไม่ได้เลยพี่
เดี๋ยวโอ๊ตป้อน
ทุบ
เขียวป้อน
ไม่ทุกคนกินไม่ได้
หรอ อ้าวแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ฟันพี่ยันอ่ะทุกวันเนี้ยกินพิโจ้หักอ่ะทุกวันเนี้ย
เฮ้ยก๊อตหัวเราะ
พี่เห็นฟันพี่ป๊อปไหมน่ะ ฟันหน้าไหนไหมน่ะ
กินอันนี้ใช่ไหม
คือไม่คือเขาจะเคี้ยวหน้าไม่ได้เขาต้องเคี้ยวข้าง
ไหน
ไอ้แซคเอาเนี่ยไอ้แซคกินข้าวไม่หมดอ่ะ
ของพี่เขาเรียกว่าฟันล็อก
กินเผ็ดนุ่นด้วยไง
เออ เออ แล้วผมไปผมกินไม่ได้ปะ
เขาทำกันมานั่งกิน
กูมันคิ้วจริง
ผมจะจ้าปั่นตอกสักที
ทำไมก็ไม่เก่งใจกินนะ
อร่อยไหมวะ
เขาทำกันงงๆมานั่งกิน
ไม่จริงๆเขาต้องโยนลงเลย
มันต้องย่าง
แต่ว่านี่
มิติไม่
แล้วมันจะตรงเนี้ยมันจะดำแล้วเรา
ถ่ายรูปอะพี่ลุกนั่งดีๆเดี๋ยวตัวพริก
ไม่พีเพราะพี่เมฆลงน้ำหนัก
เขายังใหม่มันหน่อย
ใช่พริกก็จะเผ็ดนะ
ซุปหางวัว พี่นุกต้องลองนะไม่ค่ะ
ไม่ไหมไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวไปดูอร่อยแซค
ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวไปบุกครัวกัน
เป็นห้องแบบนี้เรื่องขีดบ้านเราแต่ว่า
ตอนนี้เท่าไหร่เลยดูดิ
หันได้
สวัสดีครับทุกคนครับ เราได้กินอย่างที่ตั้งใจหวังไว้ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยอันดับแรกนะครับ แล้วก็คนอื่นที่ซื้อมาให้ถ้าซื้อมาภายในวันพรุ่งนี้ ผมจะเอาไปวันพรุ่งนี้วันมะรืนผมจะเอาไปกินอยู่บุรีรัมย์ด้วย ผมจะไปย่างกินให้ทุกคนกินเลย แล้วผมจะบอกว่า FC เราเอาซื้อมาให้นะครับ
นี่นุกธนดลนุกนักร้องโจจำได้ปะ
ไอ้โจ
ระวังฟันเข้าตาเลยนะ
โดนเขา
ครับเอาเลยคนคนเดียวอยากกินแต่ทุกคนได้กินด้วย กีหนังควาย กีหนังควายครับนี่ฮะหนังควาย
แน่ใจใช่ไหม
พี่พูดว่าอะไร
กีหนังควาย
ไม่ใช่พี่พูดเมื่อกี้
กีหนังควายมึงอย่าไปบอกไอ้ตัว
แปลว่าอะไรทำไมต้องรู้
จี
จีก็คือเอาไป
จีเออเมื่อกี้มึงได้ยินอย่างอื่น
ที่ทางคุยมันเรียกว่าคุยอะ
เออควายเหรอภาษาอีสานไง
แปลว่าควายเหรอ
เออภาษาไทยควายแต่ภาษาอีสานควาย
อ๋อ
แต่ไม่ถ้าควายภาษาน้องเรียกคืออะไร
ก็คุย
คุยเอ้ยดิ
นะครับมาครับ
ใครไม่เห็นกรรมวิธีนะครับ ผมเดี๋ยวไปติดตามนะครับ อยู่กับป๊อป
เข้าตาด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าผมเราดูเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูในเพจต่อเดี๋ยวพี่ป๊อปถ่ายให้เราเดี๋ยวผมเอาลงนะครับ